สวัสดียามเช้าเอามายังนักเรียนทุกคนนะครับนักเรียนก็มาถึงโรงเรียนกันแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนผ่านประตูโรงเรียนเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนเดินบนฟุตบาทด้านขวามือนักเรียน บนถนนก็ให้รถของคุณครูได้ใช้นะครับ
สวัสดีครับคุณไพโรจน์
สวัสดีครับ
วันนี้มาเช้าจริงเลยนะครับ
ครับ วันนี้มาเช้าหน่อยจะไม่ได้มาเคลียร์งานครับ
โอเคครับงั้นเชิญได้เลยครับ
ครับผม คุณต๊อก ปีนี้เราลืมแล้วเปล่า
งานเกษียณนี้
ไม่ใช่ งานกีฬาสีแล้วไง
คุณว่างดกีฬาสีเรามีอยู่ที่ไม่ใช่เหรอ
เงินไม่มี ไม่มีเงิน บาย
ว่าเป็นหยังใจเย็นๆไม่เป็นไรเรามีทางออก อันก็ไปเอาตังค์ไป
ไป
คุณเหมียวขอเงินจัดกีฬาสีหน่อย
มาติดต่ออะไรตอนนี้ ตอนนี้ปิดงบไปหมดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนพวกเราใจเย็น เหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะเราสี่คนจะเกษียณอายุราชการ เดี๋ยวเรากู้ฉุกเฉินสหกรณ์คนละหมื่น สมพงษ์ปิ้นใบฉุกเฉินสหกรณ์มาแจกสี่คน
มีอะไรกันครับเสียงดังจริงเลยครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นขอเชิญครูเหมียว ครูแดงครูต๊อกครูโรจน์ข้างในห้องผมครับ
วันนี้ผมขออนุญาตถ่ายวีดีโอสัมภาษณ์คุณครูเกษียณทุกท่านสำหรับงานเกษียณในปีนี้นะครับ
ครับในโอกาสที่ ตัวกับผมเอง อาจจะเกษียณอายุราชการ ในอีกสองสามวันนี้นะครับก็จะมีสิ่งละอันพันละน้อยนะครับที่จะมาบอกกล่าว ให้กับเพื่อนครู ในโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์และท่านผู้มีเกียรติที่ได้กรุณามาร่วมงานเกษียณของพวกเราทั้งสี่คน ได้รับคำสั่งย้ายเข้ามา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมระยะเวลา <coughs> ที่อยู่ในทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ก็ สิบสอง ปี ถ้าเป็นระยะเวลารวมอายุราชการก็ สามสิบเก้า ปีกับอีก ห้า เดือน นะครับ ในส่วนของความประทับใจ ที่อยู่ที่นี่ นะครับก็ต้องขอนำเรียนว่ามีความประทับใจ ในการร่วมทำงาน กับผู้บริหาร และ พี่น้องครูเรา ผมอยู่ที่นี่นะครับผมได้ร่วมงานกับผู้บริหารมาทั้งหมดหกท่าน และก็คณะครูเรานะครับมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราได้ช่วยกัน นะครับสร้างความประทับใจมากมายทั้งผู้บริหารก็ให้ข้อชี้แนะให้ข้อคิดตลอดทั้งเพื่อนครูเรา นะครับก็ให้ความกรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการประเมินครั้งคราใดมีการตรวจเยี่ยมโรงเรียนครั้งคราใดทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ไม่เคยทอดทิ้งกัน หลักการทำงานของผมก็คือททท ทททไม่ใช่เที่ยวทั่วไทยนะครับทททหมายความว่า ทำทันที เราต้องเข้าใจบริบทเราก่อนว่าเราเป็น ผู้สอน เมื่อเราได้รับคำสั่งจาก ผู้มีอำนาจตั้งแต่หัวหน้ากลุ่มสาระหัวหน้ากลุ่มงาน กระทั่งถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับมีสั่งการมาเรื่องใด ผม ทำทันที นะครับทำทันที เพื่อให้เกิดความสบายใจไปยังผู้ที่สั่งการลงมานะครับการทำงานครั้งแรก แน่นอนมันอาจจะยังไม่ถูกต้องดีนักแต่ผมว่าไม่เกินสามครั้งงานที่เรารับมาจากทางท่านผู้บังคับบัญชาที่เหนือระดับชั้นขึ้นไปเนี่ยผมว่า ต้องถูกนะครับและก็ก่อให้เกิดความสบายใจและที่สุดมันก็จะส่งผลถึงโรงเรียนว่างานทุกอย่าง ที่เราได้รับมอบหมายนั้นสามารถเสร็จทันตาม กำหนดเวลา นะครับสิ่งที่อยากจะฝากสุดท้ายนี้ ผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ ผมจบที่นี่ ผมมีโอกาสใช้ชีวิตราชการอยู่ที่นี่ ผมขอฝากเรื่องเดียว คือเรื่องสมาคมศิษย์เก่าย้อนอดีตไปนะครับเรื่องสมาคมศิษย์เก่านั้นผมเข้ามาร่วมงานสมาคมศิษย์เก่าตั้งแต่ปีแรกจนกระทั่งที่จะที่ผมจะเกษียณราชการก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะเกิน สามสิบ ปีผมมีโอกาสได้เข้าร่วมงานทุกครั้งเป็นผู้จัดงานทุกครั้งบางครั้งบางปีจองไว้สามโต๊ะมีเพื่อนมาสามคนก็เคยทำกันมาแล้วนะครับนี่อันนี้คือความ ห่วงใยที่ผมฝากมาเพราะฉะนั้นปีหน้า ผมคงไม่มีโอกาสมาเป็นผู้จัดแต่ คงจะมีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานกับทางสมาคมศิษย์เก่าในฐานะครูอาวุโสคนคนหนึ่งก็ขอฝากให้พี่น้อง ศิษย์เก่าทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ตลอดทั้งคุณครูที่ยังปฏิบัติหน้าที่ราชการอยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์อาจได้ช่วยประคับประคองในการจัดงาน ปิ๊กบ้านเฮาสมาคมศิษย์เก่าให้อยู่คู่กับโรงเรียนสืบไป
เราเริ่มยังไงเนี่ยครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานเกษียณในวันนี้เนาะสำหรับผมเอง นะครับมาอยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นี้ก็ยี่สิบปีพอดีนะครับยี่สิบปีเต็มมีความตั้งใจที่จะมานะครับนะที่ย้ายมาเนี้ยก็คือตั้งใจที่จะมาอยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ ลืมไปแล้วเพ้อ นะครับในการมาครั้งแรกเนี่ยก็ยังก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่แล้วจะได้รับมอบหมายทำงานอะไรตรงไหนตอนนั้นที่มาก็เป็นผอ.ถนอมเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการอยู่ตอนนั้นก็คือเป็นฝ่ายปกครองอยู่ครับก็ให้ผมไปทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมยี่สิบปีนี้ก็คืออยู่ที่ฝ่ายปกครองหรือฝ่ายกิจการนักเรียนเนี่ยทั้งยี่สิบปีตลอดจนถึงวันสุดท้ายนี้นะครับ ครับสำหรับเพื่อนร่วมงานนะครับมาอยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นี้ตั้งแต่เพื่อนร่วมงานตอนนั้นก็คือเป็นครูที่เคยสอนเรามานะครับแล้วก็เป็นรุ่นน้องนะที่เป็นครูอยู่ที่ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นะครับก็ได้รับการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับนะตั้งแต่มาครั้งแรกมาใหม่ๆนะครับเป็นครูเป็นครูที่เคยสอนเรามานะครับมีครูเก่าๆนะครับที่คอยแนะนำ หลายๆเรื่องบางครั้งบางทีตัวเราเองก็คืออาจจะตัดสินใจไม่ถูกหรือตัดสินใจไวไปประมาณนี้นะครับจะได้รับคำแนะนำจากครูเก่าๆที่เคยสอนเรามานะครับหลังจากนั้นพอครูเก่าๆเกษียณไปแล้วย้ายไปแล้วเราก็มีอาวุโสขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็มีเพื่อนร่วมงานที่เป็น เพื่อนเดียวกันรุ่นเดียวกันแล้วก็น้องๆนะครับที่มาใหม่ๆนะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในการทำงานเพราะฉะนั้นงานของกิจการก็จะไปได้ดีนะครับก็เพราะว่ามีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจงานที่ได้รับมอบหมายนะความประทับใจอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับนักเรียนนะครับนะผมมาอยู่ที่นี่ตอนแรกๆก็ทำงานฝ่ายปกครองไปนะไม่ได้ไม่ได้รับผิดชอบเต็มที่เท่าไหร่เราก็ซ้อมกีฬาให้เด็กบ้างอะไรบ้างนะตกเย็นมาก็ซ้อมกีฬานะครับพาเด็กไปแข่งขันตรงนั้นตรงนี้นะก็มีความประทับใจในตัวเด็กนักเรียนนะครับที่มาเล่นกีฬากันตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจเล่นนะไปแข่งขันก็ตั้งใจแข่งขันนะครับผลสำเร็จก็มีมากมายนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศขอก่อน ครับในเรื่องของหลักการทำงานนะครับ ครูต๊อกเป็นคนที่ทำงานคิดที่จะทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำลงไป นะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับนักเรียนเกี่ยวกับครูหรือเกี่ยวกับผู้ปกครองเกี่ยวกับชุมชนนะครับ สิ่งที่ครูต๊อกอยากจะฝากอยากจะให้ทุกคนนะครับร่วมมือกันเหมือนกับที่ผ่านมานะครับที่เราเคย ทำหลายๆเรื่องที่มันสำเร็จนะก็เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากทุกคนทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับงานนั้นมันถึงจะสำเร็จได้ในส่วนของกิจการนักเรียนนั้นที่ผ่านมา ครูต๊อกคิดว่าถ้าครูต๊อกทำคนเดียวมันไม่สำเร็จได้หรอกนะถ้าไม่มีเพื่อนร่วมงานเพราะนั้นเพื่อนร่วมงานก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผู้บริหารก็เป็นสิ่งสำคัญที่ให้นโยบายเรามานะเราก็รับนโยบายมาแล้วก็มาสานต่อกับเพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีงานนั้นมันก็จะสำเร็จได้นะครับอันนี้ฝากให้ทุกคน นะมีความร่วมมือที่จะทำงานด้วยกันตลอดไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผู้ที่มาร่วมงานทุกๆท่าน ครับกับผม ตั้งแต่ได้เริ่ม ทำงานที่โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาหกสิบจนถึงปัจจุบัน ระยะเวลาหกปีครับที่ได้กลับมาสู่ อ้อมกอด ของ ชาวทช ซึ่งเป็นสถาบันที่กับผมได้เรียนจบจากนี่มศสาม เมื่อปีสองสองครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็มีความดีใจครับที่ได้กลับมาร่วม งานกับคณะครู ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ หรือพี่น้องชาวเหลืองแดงทุกท่าน และได้รับความร่วมมือจากคณะครู ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ทุกท่านครับ ครับหลักการทำงานครับ อ่าเราก็จะทำงานในสิ่งที่ทางโรงเรียนได้มอบหมาย และก็พยายามจะทำงานให้ดีที่สุดและทำอย่างความเต็มความสามารถ ครับ ความประทับใจในการทำงาน ในโรงเรียนทชและมีความประทับใจในตัวเด็กนักเรียน ชาวเหลืองแดง ครับคือ ได้กลับมาได้ ดูแล ลูกๆชาวเหลืองแดงทุกคน แล้วดีใจได้กลับมาสู่สภาพที่เรากลับเคยเรียนอยู่ และโดยเฉพาะได้คุยภาษาเหนือกับเด็กๆเป็นภาษาพื้นบ้าน และสิ่งที่ผมจะอยากจะฝากคณะครูชาวทชทุกคน จงช่วยกันดูแล ลูกๆของ เหลืองแดง ทุกคนให้เป็นคนดีของสังคมต่อไปด้วยครับ
จุดเริ่มต้นของการทำงานนะคะบรรจุที่ โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์เลยเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่ง ครูหนึ่งระดับหนึ่ง รับเงินเดือน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โดยทำหน้าที่ในตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ธุรการ ในสมัยนั้นผู้อำนวยการก็คือท่านจินดาเอมสุวรรณ ก็ได้ให้ครู ไปทำงานใน ตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนเลย และได้รับการดูแลจากพี่ๆก็คือคุณครูกาญจนาโวหารและคุณครูสุคนตันสมบูรณ์ ก็ท่านก็ให้ความรักความเมตตาดูแลแล้วก็ สั่งสอนในวิชาเกี่ยวกับการเงินซึ่งก็ทำให้ปฏิบัติหน้าที่รุ่ล่วงมาจนถึงทุกวันนี้ ความประทับใจณโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ มันมันมีมากที่สุดเกินจะบรรยาย เราได้รับความรัก ความเมตตาจากคุณครู ที่เป็นพี่ๆป้าๆแม่ๆนะที่เกษียณอายุไปแล้วและก็บางท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว รวมถึง ลูกๆที่เป็นลูกศิษย์ และคุณครูที่ บรรจุ มาใหม่เป็นคุณครูเด็กๆซึ่งมาจากต่างถิ่นแล้วเราก็มารวมตัวอยู่ด้วยกัน เรารักกันเราช่วยกันทำงาน ทำให้โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์เป็นที่รู้จัก แม้แต่ผู้บริหารหลายๆท่าน ที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ท่านก็ จากที่นี่ไปเวลานั้นท่านก็ไปพูดว่าอยู่ทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์เนี่ยมีความสุขแล้วก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลา ติในการทำงานหลักการทำงานก็คือ ความรักในอาชีพของเราเราจะมีความสุขกับการทำงาน นะจะทำงานเนี่ยทุกอย่างให้รุ่ล่วง ไปได้ด้วยความสำเร็จ ถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะร่วมกันแก้ไขแล้วก็ปรึกษาโดยเฉพาะ การตัดสินใจส่วนใหญ่แล้วในการทำงานของเกี่ยวกับการเงินเนี่ยผู้บริหารก็คือท่านผู้อำนวยการจะเป็นผู้ อนุมัติและก็ตัดสินใจถ้าเกิดมีปัญหาเราก็จะไปปรึกษาท่านนะคะ คติในการทำงานก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด สิ่งที่อยากจะฝากบอก ไม่ไม่ไม่ฝากเลยค่ะเพราะว่าครูทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์เนี่ยทุกคนล้วนเป็นครูที่มีคุณภาพ แล้วก็ ทุกคนเนี่ย ตั้งใจสั่งสอนเด็กอยู่แล้วแล้วก็งานต่างๆงานพิเศษทุกคนก็ ทำได้อย่างดียิ่งยอดอยู่แล้วนะคะ อยากจะขอบคุณ ร่มเงาของทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ ที่ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย ท่านได้ดูแลท่านรักท่านเมตตาดูแลครอบครัวเรา มาโดยตลอด ขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะ
เริ่มต้นที่มาทำงานที่นี่นะครับเมื่อปีสองห้าห้าห้าพอดีมีครูแล้วก็ นักการไปหาที่บ้านบอกว่าตำแหน่งรปภว่างก็เลยมาสมัครที่นี่ครับ ปกติในการทำงานนะครับเราต้องทำให้ดีที่สุดสิ่งที่เขาได้มอบหมายมาในตำแหน่งนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดเลยครับ ความประทับใจที่ทำงานอยู่ที่นี่นะครับก็มีประทับใจหลายๆอย่างเนาะทางครูก็ดีเนาะทางครูเพื่อนร่วมงานนักการแม่บ้านแล้วก็นักเรียนก็ทุกคนก็ดีนะครับดีมากรู้สึกประประทับใจดีครับ ครับสิ่งที่อยากจะฝากก็คนที่มาทำต่อไปเนาะก็ขอให้ทำให้ดีเนาะแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่มาทำในจุดนี้ก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดอย่างที่ผมเคยทำมาครับผมครับก็จะขอขอบคุณนะครับทั้ง ผู้บริหารรองผู้บริหาร คุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคน รวมทั้ง แม่บ้านนักการเนาะที่ ให้ความ อนุเคราะห์กันทุกคนนะครับขอขอขอบคุณมากเลยครับ
ครับวันนี้ลืมอย่างล่ะ
อ๋องานวันเกษียณไง